สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสองคนไทยนำแรงงานกัมพูชาลอบเข้าไทยเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 64 มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกสูงและเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาออกลาดตระเวนและเฝ้าซุ่มตรวจในพื้นที่รับผิดชอบได้ร่วมจับนายสำริดบัวผันอายุ 47 ปีและนางสาวรัศมีคำสิงห์อายุ 49 ปีคนไทยผู้นำพา2รายและแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาอีก7รายเป็นชาย4รายหญิง3รายโดยใช้รถตู้ยี่ห้อโตโยต้าด้านหน้าติดป้ายรถนักเรียนจำนวน1คันถอดเบาะออกและให้แรงงานนอนมาภายในรถเต็มคันถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับได้ที่ถนนธนวิถีช่วงโคกสูงอรัญญประเทศหมู่ที่ 14 ตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วจึงควบคุมตัวมาสอบสวนจากการสอบสวนทราบว่าขบวนการลักลอบนำพาชาวกัมพูชาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายดังกล่าวซึ่งชาวกัมพูชาทั้งหมดยอมรับว่าได้เดินเท้าเข้ามาจากประเทศกัมพูชาทางช่องทางธรรมชาติบ้านหนองจันตำบลโนนหมากมุนอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อมารอขึ้นรถที่กระท่อมนางหนูแดงหรือนายผู้รับบริเวณท้ายหมู่บ้านกุดผือตำบลโนนหมากมุนเสียค่าเดินทางให้กับนายหน้าที่ปลายทางคนละ 5,000 บาทและยอมรับว่าเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจริงไม่มีผู้ใดมีเอกสารแสดงการเข้ามาในราชอาณาจักรส่วนนายสำริดและนางสาวรัศมีให้การว่าตนได้รับแจ้งจากนางหนูแดงให้ไปรับชาวกัมพูชาที่บริเวณกระท่อมท้ายหมู่บ้านกุดผือให้ไปส่งที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีและกรุงเทพมหานครในราคาหัวละ500 บาทต่อคนเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหากับคนไทยผู้นำพา2คนข้อหากระทำผิดฐานช่วยเหลือด้วยประการใดๆอันตนรู้ว่าเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตให้พ้นจากการจับส่วนชาวกัมพูชาทั้ง7คนถูกตั้งข้อหากระทำผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตและแจ้งผู้ถูกจับที่ 1-9 ถูกแจ้งข้อหากระทำผิดฐานร่วมกันในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายโควิด -19 ตามข้อกำหนดในมาตรา 9 ฉบับที่ 1 ข้อ 5 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ